เนี่ยโอ้เจอดอกแรกกุ้ยเห็ดผึ่งหวานพี่น้องจ้าสวัสดีจ้าดอกบางไงเลย โอ้ยน่าฮักแค่งามงาม <laughs> Yeah. I don't know bad or not โอ้ยยังงาม Nine, not all. ดอกที่สองเถาพี่น้องเถาเอาไว้นี่ละพออีกแล้วพี่น้องจ้าหวังว่าคงไม่แก่เออเออแข็งแข็งอยู่เห็ดผึ่งเห็ดผึ่งเห็ดผึ่งโอ้ยขาลายบ่อันนี้ขาลายหมวกสมอึบอึบโอ้ยโอ้ยเถาแล้วโอ้ too old love โอเค เอาไว้ เอาแต่ขาเถาหมดละเฮ้ย เบิ่งนะ โอ้ย มีลูกหน่อยๆนำโอ้ย โอ้ย อุ้ย เอาอันนี้ออกเนาะ เอาฟองน้ำออกพอได้อยู่พี่น้องเบิ่งลูกน้อย ลูกน้อยก็ต้องเอาอืมขาแข็งอยู่ไหมเนี่ย พี่ดอกหนึ่งเบิ่งนะโอ้ย
Is it?
เอ่อ rödskrubb look โอ้ <laughs> look โอ้ยใหญ่โผดโพ Maybe she hate me that boy. อืมเอาฟองน้ำออกพี่น้องจ้าเอาออกเอาออกเอาฟองน้ำออกเนาะเบิ่งขาโผดโพอีหลีตัดเนาะอืมโอ้ยขางามแฮงตัดโหลดเพราะว่าเบิ่งมองามงามนี่ ไปเฮาโอ้ยอันนี้ลืมตัดขาตัดขาก่อนพี่น้องจ้าอึบอือเจอเห็ดผึ่งหวานหน่อย นี่ โอ้ย เนี่ย เนี่ยพี่น้องจ้าดอกน่าฮักแท้น่ารักมากเลยอ่ะ อืม น่ารักมากเลย นะคะ เนี่ย โอ้ยหอบแหกแหกไปเราไปต่อหน่อย เนี่ย ดอกน่ารักเลย มึงเนี่ย <laughs> ฮัก เก็บเห็ดเอาเห็ดหนังไก่อ่อนๆนะคะ อุ้ยหักกูหักเลย แต่ว่าไม่เป็นไร อ่อนๆนี่ อ่อนๆเนี่ย อ่อนๆเลยอึบแต่มันอยู่ มันอยู่เออในใต้มอสนี่เออโอ้ย มันอยู่ใต้มอส Yeah, very young and very good. แต่ว่ามันกรอบนะพี่น้องจ้านี่ only one I see the เอ้ยมึงเนี่ยเกิดข้างเห็ดผึ่งหวานอุ้ยเถ่าบ่โอ้ยพอได้อยู่มั้งโยอืม my love อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Old.
Mm, but I take a yeah take off this I think. Mm.
No, you cannot eat that.
No, I not eat this. I take off.
Yeah, but you cannot eat it.
Can cut this.
Yeah. That.
Go. Mm. Oh, that uh poison.
Yeah. You see, too many, too many poison, so
Mm, many. บางเนี่ยอืม
not come up anymore.
อืมอู้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเออเออเออมึงเนี่ยเห็ดเถาเมิดมาไม่ทัน เห็ดผึ่งขาลาย อันนี้ก็เถาเมิดด้วยพูนะอันนี้ก็เห็ดหนังไก่เถาบ่คือแข็งๆอยู่ เออ เอ้ยอืม อืม เป็นน้ำ
Stop.
เอ่อนาย chicken
Oh, big.
เอ่อ but
I'm not chicken. Nei, nei, nei.
แต่ว่ามันส่ง แต่ว่ามันส่งเอ่อ ฮะ
Sure.
อืม อืมส่งเขา อู้ พ่อใหญ่บ่ให้เอาเห็ดหนางัวกับเห็ดน้ำหมากเต็มเลย เห็ดหลังแหล่บ้างนะ อืม เถาบ่ นอน อึบ เห็ดหลังแหล่เน่า พี่ เป็นหมูเลยพุ่น เน่า มันเน่าไหม อืม พุ่นเฮ็ดหยังพุ่น เฮ็ดหยังนะเออ เฮ็ดหยังคือบักไง เฮ็ดนางลมบ่ อุ้ย เฮ็ดนางลมบักไง เถาบ่ โอ้ยแมงเต็มเลยเถาแล้ว อืม เถาแล้วเถาแล้ว อืมมาพอเกือบแต่บ่เห็น เฮ็ดผึ่งหวานหลีอยู่ อุ้ย หลีอยู่ น่าฮักแท้ หลีอยู่เมีย ขันบ่ย่างลงไปเบิ่งเฮ็ดนางลมก็สิบ่พอ โอ้ย งามแห้งน่าฮัก น่าฮักแห้ง เกือบบ่ได้กิน เบิ่ง เฮ็ดหลังแหล่กะเท้า คือหลายแต่เฮ็ดหลังแหล่ไหม อืม อืม เอาอยู่ บ่นอนพี่ เอาอยู่ พี่ เฮ็ดหลังแหล่ เนี่ย คือขานอน อืม ปกติบ่เก็บดอกแต่ว่ามันหลายไหม อดบ่ได้ เน่าบ่ เน่าบ่เอาเบิ่งดอกนี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆได้พี่น้องมึงนะ ว่าสิบ่ทายล่ะว่าสิบ่เห็นลูก
Nei, too small.
นะ Some I take because they not they not grow up.
Oh, you find here?
อืม
Where you find that?
There. อืม เก็บโหลดพี่น้องเพราะว่ามันบ่ใหญ่แล้ว ถ้าฝนก็บ่มาจักเทื่อนะคะนะคะเบิ่งแน่นี่ลุกเบิ่งกลุ่มนี่มันบ่ใหญ่ถ้าฝนเนี่ย You cannot see it easy, yeah, because they under มันอยู่ใต้หญ้า อยู่ใต้มอสอืมเก็บจังใดล่ะพี่น้อง
You put chicken here. Here.
อึบอึบมันแตกพี่น้องหากงาอันนี้ร้ายไหมแตกปิดทมไว้ปีหน้าออกใหม่เนาะมึงเนี่ยโอ้ยหอยเก็บกุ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 บดอกกรุบกรุบนั่นหักละหักหญ้าหักดอกกรุบกรุบเด้อโอ้ยยุง mosquito ขาหักหัวขาดนี่อืมเออขาดหมดพี่น้องเออ